สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการต้มกล้วยกันค่ะ ต้มยังไงไม่ให้ฝาด ต้มยังไงให้เนื้อเหนียวหนุบหนับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเปลือกค่ะ ปกติเวลาเราต้มกล้วยนะ ก็จะเปลือกดำใช่ไหม อันนี้ก็คือเปลือกก็จะสีสวยแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ เหมาะกับการต้มขายมากๆ เวลาลูกค้าเห็นก็จะน่าทานนะคะ นี่ต้มออกมาแล้ว น่าทานแบบนี้โรยงาขาวงาดำได้สุขภาพเข้าไปอีกนะ หรือใครนะคะจะโรยมะพร้าว อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย มาเริ่มจากกล้วยนะคะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี เวลาเลือกกล้วยเนี่ยเลือกที่เขาสุกนะคะ แต่ว่ายังมีสีเขียวๆติดที่เปลือกอยู่ไม่ให้สุกจนเกินไปนะ นี่ค่ะ ก็เลือกลูกใหญ่ๆสักนิดนึงก็จะดีมากเลยนะคะ เวลาต้มออกมาเนี่ยเนื้อเขาจะเหนียวหนุบแล้วก็หวานอร่อยค่ะ เราจะนำน้ำนะคะ มาหนึ่งกะละมังแบบนี้ จากนั้นก็จะใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปสักหนึ่งลูกนะคะ บีบลงไปเลยแบบนี้ค่ะ บีบแล้วก็ใส่เปลือกลงไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนๆนิดนึงให้ตัวเกลือเขาละลายดีค่ะ น้ำนี่สามารถเติมเพิ่มได้นะคะ ไม่เป็นไรก็คือจะใส่ให้ท่วมกล้วยเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงกล้วยออกมาแบบนี้ค่ะ ดึงทั้งก้านเลยนะ แล้วก็เอาลงไปแช่ในน้ำเกลือและน้ำมะนาวที่เราผสมไว้นะคะ เราจะแช่เขาเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ พยายามให้น้ำเขาท่วมกล้วยด้วยนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกล้วยของเราไปล้างหนึ่งน้ำค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำดีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาต้มน้ำกันค่ะ เราจะใช้ไฟแรงเลยนะคะในการต้ม แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อย่าเพิ่งใส่กล้วยลงไปตอนนี้นะคะ รอให้น้ำเขาร้อนจนเดือดแบบนี้ก่อนนะ จากนั้นก็นำกล้วยที่เราล้างเรียบร้อยแล้วลงใส่ได้เลยค่ะ ใส่ไปทั้งลูกแบบนี้เลย พอใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะใส่ตัวใบเตยลงไปเพิ่มความหอมสักนิดนึง ใครไม่มีไม่จำเป็นนะคะสำหรับตัวใบเตย แต่ถ้าใส่มันก็จะหอมเนาะ เนี่ยค่ะ ก็พยายามกระจายกระจายให้กล้วยเขาได้ความร้อนทั่วๆกันนะคะ เราจะต้มเขาเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เราต้มเนี่ย กล้วยนะคะเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ก็พยายามกดให้เขาโดนความร้อนทั่วๆกันนะคะ นี่เราต้มมาได้สักประมาณ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มเขาต่อให้สุกเลยนะ กล้วยแตกไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีปัญหา โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ให้เราเตรียมน้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ น้ำก๊อกแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลย เพื่อจะน็อกนะคะ ตัวกล้วยของเราค่ะ นี่ขนาดต้มมา สามสิบ นาทีดูสิคะ สีกล้วยไม่ดำเลยนะคะ ตัวเปลือกไม่มีดำเลย จากนั้นนะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็นำกล้วยนะคะ ลงไปในน้ำแข็งได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำแข็งนะ ก็สามารถใช้น้ำปกติได้เลย แต่ว่าให้ใช้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไล่ความร้อนออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ นี่ค่ะพอถึง ห้า นาทีเราก็นำกล้วยของเรานะคะ ไปเทน้ำออกนี่ค่ะ สีคือสดมาก นี่ขนาดต้มแล้วนะ ปกติอย่างที่บอกค่ะ สีตัวเปลือกเนี่ยมันจะดำแล้วนะ นี่คือไม่ดำเลยนะคะ ยังไงลองไปทำกันดูเคล็ดลับนี้คือดีมากๆแถมกล้วยนะคะ นี่ พอเขาเย็นตัวลงนะคะ เราก็ปอกออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะคะ ความหนึบของตัวกล้วยนี่ค่ะ อืม หนึบมากๆ แล้วก็รับรองเลยค่ะว่าสูตรนี้ไม่ฝาดค่ะ ทานไม่หมดก็นำไปแช่เย็นได้นะ แช่ได้ทั้งเปลือกแบบนี้เลยรับรองไม่มีทางดำค่ะ หรือใครจะนำไปทำกล้วยบดชีก็ได้นะ แต่วันนี้เราจะโรยงาขาวงาดำลงไปนะคะ เพิ่มสุขภาพนิดนึงเนาะ หรือถ้าใครนะคะจะขูดมะพร้าวทึนทึกลงไปก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ